สวัสดีค่ะ ว่าจะเก็บไปสักหน่อย อร่อยมากๆนะพริกเนี่ย อร่อยจริงๆ มันหอมหอมเนี่ยค่ะ แต่ต้องต้องเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะ ถ้าถ้าแบบนี้มันสุกเกินค่ะ สนุกมาก นี่มารอบสามแต่อันเนี้ยเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยเป็น ghost chili ที่อาทิตย์ที่แล้วก็ก็ได้จากตรงเนี้ย ได้จากตรงเนี้ย อาทิตย์ที่แล้วได้ตรงนี้สองลูก เดี๋ยวจะลองต้องลองกัดดูว่าใช่ ghost chili ไหมคะ นี่ นี่ มันจะมีเสียงผู้หญิงกัมพูชา เขาทำงานอยู่โรงพยาบาลในนิวยอร์กนี่แหละค่ะ เขามาเก็บพริกให้แม่เขา แล้วเขาพูดโทรศัพท์อาจจะมีเสียงเข้ามานะคะ นี่ เออ ไม่มีใครเห็นน่ะ ไม่งั้นนะไม่เหลือนะเนี่ย ghost chili เนี่ย ไหน ไหนลองชิมสิคะ อ้าว อ้าว อุตส่าห์จะลองชิมนั้น ไม่มีลูกแก่ๆแล้วตรงเนี้ย ลูกแก่จะอยู่ตรงนู้น เก็บพริกเหลืองก่อน ค่อยข้ามไปเก็บตรงนั้น โหมาครั้งเนี้ยเหลืองเยอะเลย เหลืองเยอะจนไม่รู้ว่าจะเริ่มเก็บตรงไหน อร่อยหอมหอมเนี่ยค่ะ เสียดายช่องฟิตมันเต็ม เต็มไปด้วยเห็ดนั่นแหละ คันจะโละทิ้งก็เสียดาย เห็ดนะคะ เห็ดตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าอ่ะ อร่อยจริงๆพริกอันเนี้ยตำน้ำพริกกะปิยิ่งจะอร่อยมันหอม เนี่ยมาครั้งเนี้ยแดงเยอะเลย เพราะอากาศวันนี้ร้อนแปดสิบ นี่ไง เดี๋ยวจะชิม นี่เห็นไหมคะ แดงเยอะเลย นู่นน่ะ แดงเต็มเลยอ่ะ โห เราจะชิม ว่าเป็น ghost chili ไหมอ้าวไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย แดงๆอะค่ะ โอ้ ไม่ นี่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  อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ มองมาเห็นอยู่สองลูก ชิมลูกนี้ลูกเดียว ชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน ทำไม ไม่เผ็ดค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ghost chili แล้วมันกลายพันธุ์ค่ะ ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดเลยค่ะ อันนี้ยังเผ็ดกว่าเผ็ดแทบลิ้นขาดนะเนี่ย โอ้ดูสิ มันเยอะจน จนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เขาเดินอ๋อตะกร้า ตะกร้าเราอยู่ตรงนี้ นู่นค่ะ เขาอยู่ตรงนู้น แล้วตรงนู้นก็มีรถคันหนึ่งนะคะ จอดเก็บอยู่ โอ้สนุก สนุกจริงๆเนี่ยค่ะ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ เขาปิด เขาปิดห้าโมง เนี่ย โอ้โห ดูเนี่ย นู่นน่ะ เยอะเลยอ่ะ น่ะ ต้องเลือกสีแบบนี้ มันจะหอมกว่า มันเหมือนพริกขี้หนูเลยค่ะ ไม่ใช่ มันไม่เหมือนพริกกะเหรี่ยงนะ พริกกะเหรี่ยงจะเม็ดยาวกว่านี้แล้วก็ เป็นหยักๆค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นแบบพริกขี้หนูเลยอ่ะ นี่ ถ้ามา ถ้าคนที่เขาเก็บไปขายเขาต้องมาทั้งวัน มันถึงจะคุ้ม คุ้ม คุ้ม ค่าน้ำมันที่เข้ามาค่ะ โอ้ดูสิ ถ้าทำแกงขี้เหล็กนะ สำหรับคนที่ชอบเรียกว่าลูกโดดนะ ใส่ไปได้เลย ดูสิเนี่ย ทิ้ง แมสตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วนะคะเนี่ย หล่นอยู่เนี่ย ของของพวกที่มาเก็บพริกนี่แหละ ที่นี่เขาไม่ได้รับจ้างเก็บพริกนะคะ มีแต่มาเก็บ ใครอยากซื้อพริกก็มาเก็บเอง มาเก็บเองจะได้ราคาถูกกว่าที่เขาเก็บไปขาย อย่างอันเนี้ยค่ะ พาวละเหรียญห้าสิบ ถ้าเขาเก็บไปขายพาวละเกือบสี่เหรียญ ราคาจะต่างกันค่ะ มาเก็บเองสนุกกว่า สนุกจริงๆ แขนดำเลยอ่ะ ที่มาเก็บวันนั้นนะคะ เข้าไปแล้วอ๋อไม่ใช่ ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ไป โห อุ้ย ดูดิ มองซ้ายมองขวามีแต่เหลืองๆสวยๆโอ้โหมันสวยจริงๆค่ะ นู่นน่ะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่แถว แต่มันยาวนะคะ จากนี่ถึงชายป่านู่น แล้วก็ แล้วก็ไปนู่นค่ะ นี่แบบนี้แหละอร่อย เผ็ด เผ็ดลิ้นขาดเลยเนี่ย โหขนาด ghost chili นะ เอามาปลูกแซมยังกลายพันธุ์เลยค่ะไม่เผ็ดเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย อุตส่าห์ว่าจะเก็บเม็ดไปฝากก็เลยไม่รู้ว่าที่เก็บไปวันนั้นน่ะมันเผ็ดหรือเปล่าโอ้โห ดูค่ะ มันมันมันแดงเกินแล้วแบบเนี้ย มันแดงเกินมันไม่หอมนะเนี่ย ยังไม่เคยเห็นค่ะอยู่บ้านเราไม่มีเวลาที่จะไปดูฟาร์มฟาร์มพริกมันก็คงเหมือนกันนี่ละมั้งค่ะยิ่งบ้านเรา ยิ่งปลูกได้งามได้ดก มี มีเพื่อนรุ่นพี่ ที่สอนอยู่โรงเรียนเดียวกันค่ะ พี่เขาปลูกพริกยวนน่ะมันจะเม็ดใหญ่กว่านี้สูงท่วมหัวห้าปียังไม่ตายเลย นี่ พริกแฝด โอ้สนุกมาก มันสนุกจริงๆส่วนอันนั้นกระเจี๊ยบ โอ้ เยอะจนไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน อันนี้เอาไปกินสดๆส่วนพริกไทยพริกไทยอยู่ อยู่ตรงแปลงนู้นจะเอาไปตากแห้งค่ะ อย่างที่บอกค่ะมันไม่มีที่จะเก็บ ที่ช่องแข็งมันเต็มไปด้วยเห็ดตั้งแต่ปีที่แล้ว โอ้ นี่มันสุกเกิน น่าสงสารเขานะ คนไม่ค่อยเก็บค่ะพริกเนี้ย ไปเก็บแต่พริก พริกของไทยอ่ะ ทั้งๆที่พริกนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยอ่ะ หรือว่ามันเผ็ดกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคนถึงไม่เก็บ อุ้ยมองไปไหนไปชิมไปชิมลูกไหนไหนไหนลองชิมลูกนี้สิเผ็ดไหมเนี่ย เผ็ดนิดนึง มันกลายพันธุ์ค่ะอันนี้ ghost chili นะคะเนี่ย ไหนไปชิมลูกนี้สิ ขนาด ghost chili ยังกลายพันธุ์เลยอ่ะ ไม่เผ็ดค่ะ เผ็ดแต่ว่าไม่ใช่ว่าเผ็ดเหมือนกับพริกผีไม่ใช่เลย โอ้เสียดายเสียดายพริกแดงๆเนี่ย มันไม่มีคนเก็บ โอ้ <laughs> ถุงหล่น แบบนี้หอมกว่า แบบเหลืองๆเนี่ย พอมาดูเออมันคนละแบบกับพริกกะเหรี่ยงจริงๆค่ะ จะปิดคลิปที่ต้นนี้แหละไม่ย้ายไปต้นอื่นแล้วค่ะ โหพี่ๆน้องๆที่ชอบกินลูกโดดเนี่ย เม็ดละคำเลย ดูต้นนั้น โอ้หล่น หล่นเลยค่ะ ดูต้นนั้นน่ะ มาตรงนี้สิ นี่ โห เก็บลูกส้มๆบางที่สงสาร โห ถ้าใครใส่ส้มตำกำมือนี้ได้แสดงว่ากินเผ็ดจนเคย นั่นนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด subscribe ให้ สวัสดีค่ะ